ดูทีมงานหว่านข้าวเรานะครับ วันนี้หว่านนาผมเองครับ ข้าวมะลิน้อยนะครับผม มะลิเล็ก ลงมะลิเล็กสี่ไร่นะครับ เพราะมันจะได้เกี่ยวก่อนเขาเนาะ ทีมงานเราก็หว่านไป รถก็ปั่นไป ข้าวไม่เอามาไม่พอสี่ไร่สามกระสอบไม่พอต้องเอามาอีก เหลืออีกประมาณสองคุได้ไหม น่าจะสองคุ นะครับผม สองคุน่าจะเสร็จ เพราะมันเหลือนิดเดียวเอง เหลือประมาณครึ่งงาน ก็มีเสี่ยเอ็มนะครับ แล้วก็พ่อแอม แล้วก็ปาหำนะครับผม ทีมงานหว่านข้าวมืออาชีพเรานะครับ รับงานหว่านข้าวทั่วราชอาณาจักร อืม วนครับ เก็บมุมครับ เก็บมุมไปก่อน แวบ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านๆ อันนั้นคือร้านหมูกระทะ นะครับ บ้านนาคาเฟ่นะครับผม ไอ้ต้นอันนี้ก็เยอะแยะเลย ต้นยุบยับนี่ เนาะ ดอกสวยดีนะ ยุบยับครับยุบยับ อืม อืม เวลาเราไปโดนมันก็หดตัวเนาะ นี่แวบ หดตัว คู่หนึ่งพอปะ มาถึงใช่ปะ ว้า น่าจะประมาณถังนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่ รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ก้าวตามรอยพ่อมังกรโมบาย นะครับผม แล้วก็อภิวัตรคำทอง